ช่องเจ็ดขึ้นบัลลังก์สองช่องใหญ่ก็โค่นไม่ลง ซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ สร้างปรากฏการณ์ช่องสามขนตัวท็อปมาทั้งตึกคว้าเรตติ้ง ศูนย์จุดแปด ต้องยอมรับว่าละครหลังข่าววันพุธพฤหัสบดีในล็อตนี้ต่างได้รับความสนใจ เพราะแต่ละสถานีหวังกระชากเรตติ้งคนดูจะเป็นเช่นไรกันบ้างตามไปดูพร้อมกัน ซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ ช่อง สาม เอช ดี นำแสดงโดยเคน ธีรเดช วงศ์พัวพันธ์และแอน ทองประสมผลงานของผู้จัดหน่อย บุษกร วงศ์พัวพันธ์ ซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ ที่เคน ธีรเดช วงศ์พัวพันธ์นั่งแท่นเป็นผู้กำกับครั้งแรกร่วมด้วยบทพระเอกที่ได้หยิบยกเอาชีวิตตัวเองมาล้อเลียนโดยเป็นเรื่องราวของพระเอกคนหนึ่งที่โด่งดังมากๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ต่อมาความดังของเขาเริ่มลดลงและปัจจุบันเขาอยากกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งนอกจากนี้ยังได้นางเอกคู่จิ้นระดับตำนานอย่างแอน ทองประสมมาร่วมแสดงอีกด้วยและล่าสุดยืนหนึ่งว่าอึ้งแล้วล่าสุดเรตติ้งซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ ที่นำแสดงโดยคู่ขวัญตลอดกาลช่องสามอย่างแอน ทองประสมและเคน ธีรเดชทำลายสถิติตัวเองไปอีกเพราะเรตติ้งตอนล่าสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาลดลงไปเหลือแค่ศูนย์กว่าๆถือเป็นปรากฏการณ์เรตติ้งต่ำสุดของละครแอนทองและเคน ธีรเดชไปเรียบร้อยแล้วงานนี้พูดอะไรไม่ออกส่งกำลังใจให้ทุกฝ่ายด้วยตัวเลขเรตติ้งของวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้วันพุธที่ สิบสอง ตุลาคม ซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ ได้ไป หนึ่งจุดหนึ่ง และวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม ซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ ได้ไป ศูนย์จุดแปด แต่ในขณะที่ด้านช่องวัน สามสิบเอ็ด สายรุ้งการพบกันของนางเอกแซบแซมมี่คลาเวลและพระเอกมากฝีมือป้องนวัดลาจอเรตติ้ง หนึ่งจุดห้า และยืนหนึ่งตลอดกาลคือวิกหมอชิดแม้จะลาจอแล้วสำหรับเข็มซ่อนปลายการพบกันของสองนางเอกสาวสวยนุ่นวรนุชและทิสาวริธิสาเรตติ้งแรงแซงยับ ห้าจุดศูนย์